สวัสดีท่าน ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ประชาชนทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ในการต่อสู้เพื่อขับเคลื่อนความถูกต้อง เพื่อขับเคลื่อนแนวทางที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยของเราเดินไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ มาทำลายระบอบประชาธิปไตยที่พวกเราแสวงหาโหยหากันมาเป็นระยะเวลานานนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกได้เลยว่า ทำลายนะครับ ความเชื่อถือเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน ผลงานนะครับของท่านแสวงที่ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมานะครับ ประชาชนทุกคนนะครับ เขา พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า พี่แสวง ไปมีอะไร ไปมีส่วนร่วมกับเขาหรือเปล่านะครับ ไปสนับสนุนหรือไปให้โอกาสหรือเอื้อประโยชน์ กับกลุ่มสว ที่เขาเรียกว่าสวสีน้ำเงิน นะครับ ประชาชนพูดกันอย่างกว้างขวาง ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ต้องให้สังคมนะครับ เป็นผู้ตอบคำถามนั้นนะครับ ตัวท่านเองสิ่งที่ทำได้ก็คือ ท่านต้องออกมา ทำความจริงให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมนะครับ ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา 9 เดือน ใช้เวลาอันเนิ่นนานนะครับ ถ้าเป็นไฟไหม้นะครับ ก็คงเหลือแต่ตอตะโกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผ่านมา 9 เดือน พี่แสวงยังหาน้ำมาดับไม่ได้เลยนะครับ ว่าเรื่องร้อนๆอย่างนี้ เรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ ท่านจะใช้ความรู้ความสามารถใช้ประสบการณ์ ทำอย่างไรนะครับ มันไม่มีนะครับอื่นๆในทำนองเดียวกันนะครับ ท่านแสวงรับหน้าที่ได้คนเดียวนะครับทำงานมาคนเดียวตลอดระยะเวลา 9 เดือน จะใช้คำว่าอื่นๆในทำนองเดียวกันเหมือนพี่แสวงให้มาเป็นเลขา แล้วมาช่วย เขาเรียกว่าทำให้ความจริงปรากฏ ผมดูแล้ว ด้อยประสิทธิภาพ ผมดูแล้วขาดความสามารถ ขาดความเข้าใจ ขาดความตระหนักรู้ ขาดแม้กระทั่งจิตวิญญาณ ที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชน ไม่มีหัวใจที่เป็นที่มีประชาชนและประเทศชาติอยู่ข้างในเลยนะครับ ถ้าคนมีความจริงใจต่อกันนะครับ ไม่ต้องใช้เวลาถึง 9 เดือน สิ่งที่ท่านเห็นในคืนวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ลากยาวมาจากวันที่ 26 27 จนถึงวันที่ 10 ท่านก็บอกว่า รับรองไปก่อนสอยทีหลัง แล้วเหตุการณ์เป็นไงครับ วุ่นวายไปหมดนะครับ เราเคยเตือนท่าน